จะ,จะช่วนะจะช่วยกงเต๋อนะจะช่วยกูนะจะช่วว่าแม่ยะจะเออช่วเอมาปลากูม่ชงตาย้นะกูม่ชอบเจกูว่าจาาตโดนะนี้ใช้อ๋อเที่นอกูมาลิจอกนะโนนี้ใช้นะจะมีพุงยืนนะขนานกจะมีตุม้มห,ห่วยัวเอ

cha xài dù rau nó ý lần sẽ là những quả tàu thế nó chỉ muốn ăn từ kia nè mình nhỏ cầm nó ta là chê nhỏ tàu cha xài nó dư nữa đây là cha ý sẽ chạy cơm nó tế là chờ chê nó mà đó nó tế là chờ mất chân giọt ta chỉ thiên ơ chỉ có là thay cho nó chỉ có một thay nữa nhá quá quá rút quá chỉ phải một xe dâu nữa chỉ một xe dâu hậu vang mà นาชกไก่นาชกไก่นี่กูว่าจีจงอ่ะนี้นาะเ่าะกจีจอนกมาเล่กัวดัวกกน่ะชัวไก่น่จะช่วยนกจะชวนองะช่วยมายกจีจงเลย

nè quá ít trồng mi không dư ít trồng mi mình giàu ít trồng mi tú mình xài nè nâ... là ôn nó sư còn nó chỉ có tốt để cho nó quay quay chạy Tốt tốt đây Mà dư Không thể nó lọt lọt rồi thế Cái nó hãy thổ cái trong rô à uh, rồi rô Là ua xe là cái rổ, cái nó non Cái nó nọ cũng phải tế hết không, không thấy gì. cái nó thì nó

ย้อนหนาเจยยตองมือว่ะขอเทลอนเนียคอทลอนเนียสินะล้วเราเลยจะขึ้จะต้องเนี่ยเจย้ต่ออืนมาเลยหน่ี่ต้องน้ต่อหัวแคือจะเตี๋ยวเต็นหนร้องไหยแล้จะร้องนัยอ่างร้องเมกาจนเลียนๆน่วน่ะร้องเมกานะ มังกน้องติมีกาา้อมอี่ย้เราจะลอเจสันะน่ะเราจะกัดเจ้าเราจะมองวัเจีมอวนจีเราจะไล่มอาจิกัน้องใช่ไหแต่เราเจอัยนะเแื่เราจอตัวนะน,น,วนะเอมัจะตัหมอดโนาฮาจะ รเรานะก,ก็ตัวเ,ก,เวกินกกนะยี่สเตะเชนแบบอชับแลยใส่ให้มา